สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องปองปายสุขูสุคนนะครับ บ่าวไก่เกษตรอินดี้พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่นะครับฟาร์มหนูพุกใหญ่บ่าวไก่อำเภอม่วงสามสิบคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตความคืบหน้าครับ ว่าหนูที่แยกออกนะครับ มันสิ ใหญ่ส่ำใดนะครับ จากคลิปที่แล้วๆนะครับ ที่ ผมเฮ็ดคลิปวิธีการแยกเพศหนูไปนะครับ หนูสองเดือนนะครับ แยกเพศออกแล้วนะครับจะเป็นแนวใดครับใหญ่ขึ้นกว่าเก่าบ่นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับมื้อนี้ครับ ไปกันเลยครับ อ่ะครับพี่น้องนะครับ นี่ก็คือแยกออกมาแล้วเนาะพี่น้องหนูยี่สิบตัวก่อนๆนะครับ ที่ผมนับเบิ่งนะครับ มีตัวผู้อยู่สิบเอ็ดตัวนะครับ มีตัวเมียอยู่ ตัวเมียนะครับ อยู่เก้าตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันที่คลอดก็ประมาณเดือนสิงหาครับ วันที่ห้าประมาณที่ห้าที่สิบครับ เพราะว่าเป็นคอกรวมครับ นะครับ อยู่ในระหว่างนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปเบิ่งกันเลยครับ ใหญ่บ่นะครับ อ่ะเห็นนะครับหนู สิบเอ็ดตัวนะครับ อยู่ในนี้แล้วครับ ถือว่า ใหญ่ขึ้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาลูกออกมาโซ่ตัวหน่อยจัก ตัวเร็ว ครับพี่น้องเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับเพศผู้ครับอ้วนตุ๊บเลยพี่น้อง สองเดือนครับ สองเดือน มื้อวันที่สิบเจ็ดเนาะพี่น้องก็สองเดือน หาหกมื้อเนี่ย ตัวนี้ก็จะได้ประมาณสามขีด ได้ดอกมั้งครับ บ่ได้เอาสิ่งมาสั่งเบิ่งนะครับเพศผู้นะพี่น้องตัวยาวอาดลาด นะครับตัวผู้นะครับ ตัวผู้ตัวยาวอาดลาดเลย นะครับ สิบเอ็ดตัวครับคอกนี้อ่าแยกออกแล้วครับสองเดือนสิบเอ็ดตัวตัวนี้ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งตัวแม่ครับ มาเบิ่งคอกตัวแม่บ้านพี่น้อง นี่ ตัวเมียครับ พี่น้องตัวเมีย อันนี้มีอยู่เก้าตัวครับ ตัวเมียมีอยู่เก้าตัว เดี๋ยวจับมาให้เบิ่ง ครับตัวเมีย ตัวเมียครับตัวเมีย ใจเย็นลูกใจเย็น ตัวเมียครับ อ่า ตัวเมียสองเดือนครับ มีอยู่เก้าตัว กำลังงามๆเลยพี่น้อง นะครับ กะสิตัวแม่นี่กะสิคาดไปเป็นแม่พันธุ์ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็กำลังขยายอยู่พี่น้องอยู่ในช่วงขยายครับ อ่าตัวนี้จะเป็นหนูร่วมนะครับสามเดือนนะครับ มีอยู่ ห้าตัวเนาะพี่น้องเอ่อบ่แม่นสามเดือนแม่นล่ะ ประมาณเดือนกว่าๆพี่น้องแยกออกมาจากแม่ครับ รวมตัวผู้ตัวแม่เนาะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งครับ ครับ หนูประมาณเดือนนะครับ เดือนกว่าๆนะครับ มีประมาณ ห้าตัวเนาะพี่น้อง เดือนกว่าๆประมาณ ขีดสองขีดได้ดอกพี่น้อง เดือนกว่าๆครับ ขีดสองขีดนะครับ อืม อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นหนูขวดไม้นะพี่น้อง ผมก็บ่ค่อยอยากเปิดปานใดครับ แต่ว่าก็ได้มาถ่ายนะก็สิเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะจักคราวหนึ่ง นะครับ การแม่เพิ่นหวงมันกัดลูกหน้าพี่น้อง ปากบ่ได้เด้อครับเปิดให้เบิ่งซื่อๆ เพิ่นบ่ให้เบิ่งพี่น้อง เพิ่นเอาเฟืองกบไว้แล้วนะครับ เมื่อคืนผมมาเปิดเบิ่งนะครับ บ่ทันรู้ว่าเพิ่นออก เป็นมีประมาณห้าตัวหกตัวนี่แหละพี่น้อง ท้องแรกนะครับ ออกวันที่สิบหกพอดีนะ มื้อเลขออกเด้อพี่น้อง นะครับ เพิ่นบ่ให้เบิ่งครับ เพิ่นไว้แล้ว เพิ่นถมไว้แล้ว เอาเฟืองถมไว้แล้วนะครับ แม่นี่ก็แยกคลอดคือกันครับ แต่ว่ายังบ่ทันออกครับ แยกพร้อมกันกับตัวเมื่อกี้นี่แหละ เปิดเบิ่งคลอดไป เพิ่นเฮ็ดรังแล้วพี่น้อง เฮ็ดรังแล้ว เตรียมคลอดแล้วครับ เฮ็ดรังเตรียมคลอดแล้วครับ อ่ะ บ่รบกวนเพิ่นเนาะ อ่ะครับพี่น้องก็ มาพาเบิ่งความคืบหน้านะครับ ของฟาร์มหนูโคกบ่าวไก่นะครับ อำเภอม่วงสามสิบเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็มีลูกหนูกำลังออกมาทยอยออกมาแล้วครับ ก็รวมๆแล้วก็ประมาณเกือบๆทั้งสามเดือนสองเดือนแล้วก็แรกคลอดนะครับ ก็สิประมาณสี่สิบห้าสิบตัวแล้วครับ ก็ถือว่า เป็น นิมิตหมายอันดีนะครับ ในการ เลี้ยงหนูนะครับ ของบ่าวไก่นะครับ ก็เลี้ยงมาได้บ่ทันโดนครับพี่น้องประมาณ จัก สี่ห้าเดือนแล้วพี่น้องนะครับ ตอนแรกๆก็มีอยู่ประมาณ สามคู่สี่คู่ครับ ก็ ตอนนี้ก็ขยายนะครับ จากสามบ่อสี่บ่อนะครับ ก็มาเป็นตอนนี้ประมาณ เตรียมเตรียมไว้ก็ประมาณยี่สิบกว่าบ่อนะพี่น้อง ภายในสี่ถึงห้าเดือนนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ใน การหารายได้เสริมนะครับ สำหรับ การเลี้ยงหนูนะครับ ก็ สามารถศึกษาได้นะครับ ตามช่องทางทาง YouTube นะครับ หรือว่า ช่องทางของ ช่องของบ่าวไก่ก็ได้ก็สิมีวิธีการ เฮ็ดบ่อเฮ็ดระบบน้ำเนาะพี่น้อง การแยกหนู การเบิ่งเพศหนูนะครับ ที่ลงไว้ให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งกันนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็พามาเบิ่งความคืบหน้าซื่อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้บ่าวไก่นะครับ กด Subscribe ให้บ่าวไก่นำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ